สวัสดีครับพบกับผมโบ้รถเก๋งมือ2นะครับวันนี้วันที่2นะฮะ2กันยายนกับเวลา 9:45 น.นะครับผมทำการลงคลิปครับ รถเบนซ์ครับรถเก๋งสุดหรูนะครับเป็นปี 2001 นะฮะ สวยมากหรูมากครับ ไปดูกันเลยนะฮะไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ รถสวยๆอย่างนี้จะอยู่ได้กี่วันครับไปดูกันเลยครับ เป็นปี 2001 นะครับตัวท็อปเลยนะครับแอร์แบ็กคู่นะฮะดิสเบรก4ล้อนะฮะ รถเนี่ยไม่เคยชนเลยนะฮะเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะฮะมือเดียวป้ายแดงนะฮะ สีบางๆเดิมๆนะฮะ รถสวยมากเลยครับไม่มีที่ติเลยครับ ช่วงลงช่วงล่างเครื่องจบนะครับเครื่องแห้งๆนะฮะเป็นเครื่องยนต์ตองหนึ่งนะฮะตัวนี้ รุ่นหายากนะฮะ หายากมากนะครับรุ่นนี้ไม่ค่อยมีครับและสภาพอย่างนี้หายากมากๆเลยครับ ทุกอย่างสมบูรณ์มากเลยนะฮะยิ่งข้างในนี่สุดหรูเลยนะฮะอันนี้ผมไปดูข้างนอกก่อนนะครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะ พร้อมใช้งานได้เป็นอย่างดีเลยนะฮะ ยางนี่ก็ดอกเต็มๆนะฮะยางมิชลินนะฮะเอกสารครบโอนนะครับพรบภาษีปี66นะฮะ25 เมษายน 2566นะครับ สวยมากนะครับไม่มีที่ติเลยฮะ ใครที่ได้ไปนะครับใครที่ชอบรถยุโรปนะฮะใครที่ชอบสะสมนะฮะ ไม่ควรพลาดนะฮะไม่ควรพลาดเลยนะครับผม บอกได้เลยว่าไม่ควรพลาดครับรถคันนี้ ขับขี่ไปไหนมาไหนนี่โอ้โหดูดีมีระดับดีอยู่แล้วครับรถเบนซ์นะฮะ นะครับ C220 นะฮะ ปี 2001 เครื่องยนต์ 2002 นะฮะ นี่ครับ สวยมากครับเดิมๆนะฮะไม่เคยติดแก๊สนะฮะผมลืมแจ้งไม่เคยติดแก๊สด้วยนะฮะรถเดิมมาก เดี๋ยวไปชมข้างในกันครับ ข้างในเนี่ยสวยนะฮะ โดยมากรถเบนซ์นะฮะพวกนี้ไปหมดแล้วนะฮะ อันนี้เจ้าของดูแลดีมากเลยนะครับ วิ่งทางไกลได้สบายๆนะฮะผมรับมาจากกรุงเทพมหานคร เข้าสู่โคราชได้สบายๆนะฮะ บอดี้คอนโซลข้างในนี่สวยงามนะฮะมีลายไม้คาดให้นะครับ ปรับตรงนี้นะครับปรับเบาะนะครับ ปรับหน้าปรับหลังปรับซ้ายปรับขวาปรับบนปรับล่างอยู่ตรงแผงประตูนะครับ สองฝั่งเลยนะฮะฝั่งซ้ายก็ปรับได้นะครับเป็นท็อปสุดเลยนะฮะแอร์แบ็กคู่ด้วยนะฮะ สวยมากๆครับ ข้างในนี่สุดหรูเลยนะครับ ผมเอง <laughs> ก็อยากไว้ได้ไว้ใช้นะฮะ ถ้าขายไม่ได้ก็จะไว้ใช้เองนะครับมันก็สุดยอดมากครับ คือรถเบนซ์เนี่ยเราไม่ต้องพูดไม่ต้องอธิบายมากนะฮะทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่าเป็นรถยนต์ที่สุดหรูนะฮะ เนี่ยครับสวยมากๆเลยครับไม่ได้มีที่ติเลยนะฮะ ทุกอย่างพร้อมใช้งานมากๆเลยฮะ สวยมากครับ บอดี้คอนโซลภายในครับไม่มีแตกไม่มีหักนะฮะ สะอาดสะอาดมาเป็นรถมือเดียวนะครับมือเดียวป้ายแดงเลยนะฮะ สดมากๆครับเครื่องยนต์เนี่ยเงียบๆครับแห้งๆนะฮะ เดี๋ยวไปดูข้างในฝั่งซ้ายกันครับ โอ้สวยงามจริงครับ3ขอไข่ชอช้าง6348กรุงเทพมหานครนะครับ ลูกค้าที่โทรเข้ามานะครับ กรุณาแจ้งหมายเลขป้ายทะเบียนให้ผมด้วยนะครับบางทีเป็นรถรุ่นเดียวกันนะครับผมก็บางทีขายออกไปแล้วลืมนะฮะ ถ้าจะให้ดีก็แจ้งหมายเลขมาด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่ผิดคันนะฮะ นี่ครับฝั่งซ้ายด้านหลังครับ สวยงามครับลูกค้าไม่มีที่ติเลยนะฮะ ไม่ต้องถามหาข้อตำหนินะครับรถคันนี้ไม่มีเลยครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันพร้อมมากครับ นี่ครับ สมรรถนะ นะครับสมรรถนะในการขับขี่สุดยอดอยู่แล้วครับรถเบนซ์ครับไม่ต้องห่วงเลยครับ นะฮะไม่มีชนนะครับไม่เคยชนไม่เคยติดแก๊สครับ เป็นเครื่องยนต์ตองหนึ่งด้วยครับ ตัวนี้เขาหากันนะฮะ ตอนนี้ตกมาอยู่ที่ผมแล้วนะฮะแล้วมาดูกันว่าลูกค้าจังหวัดไหนจะได้ไปนะครับ ผมขับส่งให้ได้นะครับขับส่งให้ได้ถึงที่นะฮะ นะฮะแอร์แบ็กซ้ายขวาครับบอดี้คอนโซลข้างในนี่แน่นๆนะฮะ แน่นๆนะครับผม ไม่มีแตกหักนะครับ ครับแน่นๆแอร์แบ็กซ้ายขวามีลายไม้คาดให้นะครับ สวยงามมากๆครับ เดี๋ยวผมไปเปิดเครื่องยนต์ให้ดูกันครับ สวยงามจริงๆ ขออนุญาตสักครู่ครับ นี่ครับคือเครื่องยนต์นะฮะ คานหน้าเดิมนะครับผม คานหน้ามอกยังอยู่นะครับไม่เคยชนนะฮะ หมายลงหมายเลขอยู่ครบนะครับ ทุกอย่างโอเคมากเลยนะครับผม แอร์แบ็กนะฮะแอร์แบ็ก ABS ดิสเบรกคู่นะครับผม นี่ครับ ข้างในมีแผ่นกันความร้อนให้เรียบร้อยนะฮะ สวยงามนะครับ สีเนี่ยไม่มีแตกไม่มีผุเลยนะฮะไม่มีร้าวเลยนะฮะ ไม่แตกไม่ผุไม่ร้าวนะฮะ เดี๋ยวผมทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ฟังเสียงกันครับ ต้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ได้ไปนะครับเป็นกุญแจรีโมทด้วยนะฮะใช้งานได้ปกตินะครับ ทุกอย่างออปชั่นจัดเต็มฮะ ผมติดเครื่องยนต์ให้ฟังเสียง รถวิ่งไปแค่ แสนกว่าโลเองนะฮะสดมากๆครับ เครื่องเสียงมีนะฮะตอนนี้ผมเปิดไว้อยู่อ่ะ เครื่องเสียงเพราะมากนะฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะฮะนี่ครับวิ่งไป 151,982 กิโลเมตรเองนะฮะ โอเคไปฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์นี่เงียบๆนะครับ เงียบๆแห้งๆนะฮะ เนี่ยฮะโอ้โห เป็นเครื่องยนต์ตองหนึ่งนะฮะหายากนะครับตัวนี้ และสภาพอย่างเงี้ยนะฮะหายากมากๆนะครับผมท้าเลยนะฮะ เดิมทุกส่วนครับเดิมทุกส่วนไม่มีชนนะครับไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะฮะ นะฮะเสียงเครื่องยนต์ เงียบนะฮะ เงียบสนิทเลย ยิ่งถ้าปิดฝากระโปรงลงเนี่ยไม่ได้ยินเสียงนะครับผม ระบบแอร์ออโต้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมปิดลง เรียบร้อยครับไปแล้วเสียงไม่ได้ยินแล้วฮะ โอ้โหสุดยอดมากเดี๋ยวผมให้ดูรอบๆคันอีกรอบหนึ่งครับ ปิดตัวนี้เข้าไป สุดยอดแห่งความ หรูหราสุดยอดแห่งความ สวยงามนะครับต้องยกให้เขาเลยครับ รถยุโรปรถเบนซ์นี่นะฮะ โลโก้ชัดเจนนะฮะ ผมอยู่ที่ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับหรือว่า เมืองโคราชนะฮะลูกอีสานหลานยาโมนะครับผมลูกค้าอยู่จังหวัดไหนก็โทรเข้ามาหาผมได้นะครับ 0855754369 นะครับหรือว่าจะแอดไลน์เข้ามานะครับ 0830005440 นะครับ นี่ฮะ ถ่ายกลางแดดครับตอนนี้เหงื่อไหลเต็มตัวแล้ว เพื่อที่จะให้เห็นความชัดเจนนะฮะ เพื่อที่จะได้เห็นความชัดเจนนะครับผมต้องออกมาถ่ายกลางแดดนะฮะ นี่ฮะ โอเคครับผมขออนุญาตเข้าร่มก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ 0855754369 นะครับใครได้ไปไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับไม่ผิดหวังนะครับย้ำว่าไม่ผิดหวังนะครับ ซื้อไปไม่ต้องซ่อมนะครับผมโอเคครับขอบคุณและสวัสดีนะครับ